ไม้สุกกลายเป็นถ่าน ได้ดีเลย อันนี้คือปล่อง สำหรับ ให้ควันมันวนอยู่ในเตา แล้วก็ ตรงเนี้ย ถ่านข้างบน ที่ใส่ก็คือพวกไม้แปรเนี่ยไม้แปรพวกไม้ท่อนเล็กๆเอามาอัดใส่ให้เต็มไง ข้างก่อนก็คือใส่อัดได้เต็มมาก เต็มทั้งหมด แท่งเล็กแท่งน้อยได้ได้เป็นถ่านหมดเลย ใช้ได้หมดเลย เป็นการอบ ซึ่งเราไม่ได้เผาโดยตรง ถ่านที่ได้คือเผาจากใจกลางเตาหนุนเป็นถัง ถังร้อยลิตร เป็นถังเหล็ก ช่องบนก็ เนี่ยช่องบนเนี่ยเราปิดเปิดได้กำลังทำฝาเป็นฝาเหล็กแล้วทีเนี้ย ฝาเหล็กปิดเปิด มีบรรพับปิดเปิดได้เหมือนข้างล่างนี้ คือใส่ฟืนเต็มปุ๊บ ปิดฝา ควันก็จะไม่ออก เราก็จะเปิดแค่ประมาณนาทีเดียวเปิดเอาใส่ฟืนเสร็จก็ปิดเลย ทีเนี้ย ควันก็จะไม่รบกวนอีกต่อไป ตอนนี้กำลังทำหน้าเตาอยู่ กำลังตัดเหล็กนั่นนะ ตัดเหล็กทำประตูเตา ประตูเตาบนหัวไงบนหัวซุปเปอร์ซันน่ะ นั่นนะเขาเรียกว่าหัวซุปเปอร์ซันที่ไฟมันพุ่งขึ้นข้างบน เตานี้ มันไม่พุ่งขึ้นข้างบนแล้วไฟไม่พุ่งขึ้นบนแล้ว เพราะว่า ไฟจะให้ วิ่งกลับเข้ามาในเตา นะให้อบอยู่ในเตาอย่างเดียวไม่ให้ไม่ให้ไปลุกบนหัวเตา แล้วก็ควันทั้งหมดก็เข้ามาในท่อ เข้ามาในท่อนี้ เข้ามาเผาใหม่เผาไหม้ใหม่ อืม ทุกอย่างก็ได้ ได้เป็นถ่านหมดละ